สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบุ๊กนะครับผม มาเล่นเกมกันดีกว่าครับผม เสียงเกมมันดังหน่อยนะ แต่ถ้ามันเบาไปก็ขออภัยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แป๊บหนึ่งรอครับผม ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยครับ มันร้อนหน่อย นี่ครับผม เดี๋ยวผมไปดูว่าพี่เขาเล่นได้ พี่ครับผม พี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม จะได้ไม่ดังเกินไปนะครับ โอ้ย พี่เขาเล่นด้วยครับผม เดี๋ยวผมตัดคลิปไปด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่เขาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราทำการเชิญนะครับผม เชิญคนอื่นมาเล่นด้วยนะครับ โอ้ ค้างแล้วครับ ค้างแล้ว แป๊บ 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 ตอนนี้แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เดี๋ยว ไหนๆก็สักสองสามเพลงนะครับ แป๊บนะครับ
อ๋อ บางเล่นในเกมก็คุยแบบเสียงดังแล้ว
เรามาเล่นกันเลยนะครับ มาเล่นเลยนะครับผม พี่ไปเอาข้าวแป๊บครับ เราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ รอพี่เขา หาอะไรเล่นไปก่อนนะครับ มาเล่นกันได้นะครับนี่ครับตัวละครผมที่หนึ่งนะครับดูไว้ครับ เดี๋ยวเราจะเล่นไปด้วยรอพี่เขาไปด้วยนะครับ สามารถมาเล่นกันได้นะครับ นะครับ นี่ครับ ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นอีกสักสองสามตานะครับ แค่นี้ก็จะพอแล้วครับ เพราะว่าเน็ตผมก็จะหมดแล้ว หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ ขอเชิญคนเหนือแป๊บนึงนะครับผม มันนั้นเราก็จะย้ายห้องกัน เดี๋ยวขอตัดไปเลยนะครับ มาครับ เราก็ต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวตานี้ผมจะเงียบนะครับ ตัดท้ายเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะใกล้แล้วครับผม นะครับ จะได้อีกสักด่านหนึ่งนะครับ ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้จากลากันแล้วครับ ตอนนี้จะเปิดเพลงให้เสียงดังนิดๆนะครับ ขออภัยนะครับ ที่ไอ้นี่มันเสียนะ ประกาศก็ขึ้นนะครับ ประกาศ มาเล่นกันต่อเลยครับ ที่โหล่อยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่โหล่ ว้าเว
ยังไม่ถึงที่
อะไรหมด
ไม่ เราจะดูอย่างเดียว
ไปเลยไป
เราไม่ได้เช่ากัน
เช่า วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ฝากกดตามและกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ